Eat what won't kill you.
โอ้
Many of them can kill you.
เห็ดเกิดเอง นี่ใช่เห็ดนางฟ้าไหมคะ
Many are deadly.
หรือว่าเห็ดดอกโงก เห็ดดอกโงกไหมคะ
Looks like a dick growing out.
นะ แม่ลูก
Maybe a person inside with a big dick.
เหมือนเห็ดฟาง ผู้รู้ นี่ใช่เห็ดฟางไหมคะ
Most mushrooms you can't eat. They kill you, make you
อู้ เกิดเอง แต่อันนี้น่าจะเป็นดอกบาน บานแล้วหรือว่าคนละพันธุ์กัน เอ๊ะ ถ้าเป็นดอกบานแบบนี้ก็คงจะไม่กล้ากินนะเนาะ มันไม่น่าจะใช่เห็ดฟาง เห็ดฟางดำอย่างนี้หรือเปล่า น่าสงสัย ต้องทดลองแกงดูสักหม้อหนึ่งว่าจะโอเคไหม